สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนุงหนิง เป็น VJ อยู่ Bigo Live ค่ะ ID ก็ GTR.56 ค่ะ หนูเป็นเด็กต่างจังหวัดค่ะ แล้วแบบว่าช่วงหนึ่งมาก็คือพ่อแม่เขาก็คือแยกกันอะไรเงี้ย แม่ก็แยกออกมาอยู่กรุงเทพ ตอนหนูอายุ 17 หนูออกมาอยู่กรุงเทพมาฝึกงานอะไรเงี้ยค่ะ มาขายโทรศัพท์อะไรเงี้ย ก็ทำไปสักพักแล้วก็เปลี่ยนไปทำงานร้านอาหารอีสานอะไรเงี้ย พนักงานเสิร์ฟเดินเสิร์ฟอะไรเงี้ย โอ้เหนื่อยมาก แล้วแบบค่าแรงแบบก็200กว่า 300อะไรเงี้ยค่ะ คือหนูอะไม่ได้ขอตังค์พ่อแม่แล้วตั้งแต่แบบออกมาจากบ้านอะไรเงี้ย คือด้วยความที่เราอะขอตังค์แล้วแบบว่าต้องใช้เหตุผลกับเขาอะคือจะเอาไปซื้ออะไรอะไรเงี้ย คือเราอยากได้นั่นอยากได้นี่มันไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ก็เลยงั้นเดี๋ยวไปหาตังค์เองดีกว่าอะไรเงี้ย แบบก็ลองออกมาก็เหนื่อยอะทีแรกก็เหนื่อยร้องไห้เลยโทรหาแม่แบบไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้านอะไรเงี้ย เริ่มตั้งตัวได้ได้ตังค์มาอยู่อพาร์ตเมนต์เดือน 3-4 พันอะไรเงี้ย ก็อยู่ได้ หนูทำมาได้พักหนึ่งแล้วหนูอะก็เล่นแอปนี้มาตั้งแต่ช่วงตอนนั้นมันมี stream เกมแบบ ROV ได้อะหนูก็เลย stream เกมเล่นเกมอะไรเงี้ย ก็มีคนเข้ามาดูหนูเพราะว่าแบบมาเล่นเกมกับหนูด้วยความเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเนาะ คนเข้ามาหาเข้ามาดูเยอะอะไรเงี้ย ช่วงแรกหนูยังไม่เปิดหน้านะ หนูไลฟ์อะคนก็อยากเห็นหน้าว่าเด็กคนนี้มันใครวะอะไรเงี้ย ก็มีค่ะ ก็มีเรื่องนึงแบบแฟนใหม่ของแม่อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นอะหนูเคยไปทำแบบฟรีแลนซ์ไปรับ PC แบบออกบูธตามงานอะไรเงี้ย แต่งานมันไม่ได้มีตลอดใช่ไหมคะ งานพวกนี้มันแบบต้องมีงานเข้ามาเราถึงมีงานได้ไปทำอะไรเงี้ย แล้วเหมือนเขาก็บ่นว่าเนี่ยไม่เห็นทำงานเลยอยู่เฉยๆลูกไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย คือแม่หนูอะเป็นคนแบบรักลูกมากแบบเอาข้าวเอาน้ำมาส่งถึงเราไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ย คือเขาก็พูดแบบพูดจาแบบว่าแบบไม่เห็นทำอะไรเลยเนี่ย ก็ไปส่งข้าวส่งน้ำลูกแบบโอ้ลูกอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ย โตแล้วทำไมไม่ไปหาทำงานสักทีอะไรเงี้ย ตอนหนูเริ่มแบบทำวิโก้จริงจัง คือแม่เข้าใจแต่ว่าแฟนใหม่ของแม่เขาแบบเขาไม่เอาหนูเลยอะแบบเขามีแต่จะว่าอะไรเงี้ย หนูก็รู้สึกแบบฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ว่ะอะไรเงี้ย ฉันไม่มีความสุขเลยอะไรเงี้ย ฉันทำอะไรคุณก็มองเป็นเรื่องตลกอะไรเงี้ย เคยมีความคิดแบบอยากตายตายไปเลยวะแม่งตายไปเลยก็ได้วะ มีแต่คนแบบมาว่าอะไรเงี้ย ทำอะไรก็ไม่ได้ พอไลฟ์ไปปุ๊บก็มีแบบเหมือนสังกัดมาท้าบทามว่าเนี่ยมาอยู่สังกัดไหมเป็น VJ ได้เงินนะอะไรเงี้ย เป็นจุดเริ่มต้นที่หนูรู้จักกับผู้ชายที่ชื่อเฮียหนวดที่เขาเรียกกันในวิโก้ คือเป็นคนที่ชวนหนูแบบว่าให้ความรู้หนูว่าทำไมทำยังไงได้เงินยังไงเขาเป็น VJ เขาได้เงินเดือนมาก่อนเลยเขารู้อะไรเงี้ยค่ะ ตอนที่หนูอะตัดสินใจเข้าสังกัดเฮียนะเป็นคนบอกหนูทุกอย่างเลยเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาแบบดูแลหนูแบบเหมือนเป็นสายเปย์ห้องหนูไปเลยอะ support หนูเป็น top หนึ่งห้องหนู ประมาณก็คือแสนกว่า 200,000 ได้อะเดือนที่ peak สุดนะคะ เขาเริ่มแบบว่าเห็น หนูเริ่มโอนเงินไปให้เขาโอนเงินไปให้น้องทำมาได้จุดหนึ่งเริ่มโอนเงินไปให้พ่อทำบ้านใหม่อะไรเงี้ยค่ะพ่อแท้ๆที่อยู่ต่างจังหวัดแต่กับแม่นี่คือไปโอนเงินให้เขาแล้วก็ไปหาเขาพาเขาไปซื้อของนู่นนี่นั่นหลายอย่างอะไรเงี้ยจนเขาก็ตกใจว่ามีตังค์เหรออะไรอย่างเงี้ยหนูว่าไม่เป็นไรซื้อเลยเดี๋ยวหนูซื้อให้อะไรเงี้ยหนูก็แบบเริ่มทำให้เขาเห็นว่าเนี่ยหนูดูแลตัวเองได้แล้วนะอะไรเงี้ยทีแรกอะเขาไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องหรอกแต่หนูอะค่อยๆอธิบายเขาเนี่ยนะพ่อหนูทำงานนะหนูก็ไลฟ์ตอนอยู่กับพ่อก็ไลฟ์ตอนที่แบบนั่งรถไปกับพ่ออะไรกับพ่อไปซื้อของพ่อก็ไลฟ์ให้เขาเห็นแล้วก็เนี่ยหนูทำอย่างนี้นะบางทีตอนอยู่บ้านก็ไลฟ์ก็ให้พ่อเข้ามาในกล้องด้วยแบบพ่อเนี่ยหนูทำหนูก็ทุกคนนี่พ่อเราเองนะอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกสนุกกับเราเขาก็คงอ๋อนี่เหรอที่ลูกเราทำที่ได้เงินมาอะไรเงี้ยบอกเขาตั้งแต่แรกๆดีกว่าเขามานั่งคิดว่าเอ๊ะลูกเราทำงานอะไรทำไมมีตังค์ไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่หนูแบบ ได้จากความสุขนั้นจริงๆก็คือเรื่องมิตรภาพค่ะเรื่องของผู้คนจากไหนไม่รู้แบบเรามารู้จักกันในแอปนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้เพื่อนจากตรงนี้เยอะมากหนูมองว่ามันไม่ใช่แค่แอปที่แบบเราทำงานแล้วหาเงินอย่างเดียวมันได้ครอบครัวใหญ่ๆครอบครัวหนึ่งเลยหนูรู้สึกดีมากรู้สึก ได้เปิดกว้างกับโลกออนไลน์แล้วก็เรื่องรายได้นี่ก็คือสำคัญมากๆเลยสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้หนูอะมีทุกวันนี้หนูสามารถแบบเลี้ยงคนในครอบครัวได้ทั้งหมดเลยได้ทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูอยากขอบคุณที่ทำแอปขึ้นมาแล้วก็ทีมงาน Bigo ทุกคนที่แบบว่าคอยช่วยเหลือเวลาที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีมงานทุกคนก็ตอบปัญหาทุกอย่างได้ทั้งหมดเลยเวลาเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณ Bigo จริงๆค่ะที่ทำแอปขึ้นมา
Bigo Bigo.